ในยุคที่เรือใบของมหาอำนาจตะวันตกออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อล่าอาณานิคม ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา คือหนึ่งในเป้าหมายที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ดินแดนที่เต็มไปด้วยเครื่องเทศ ทรัพยากร และแรงงาน ถูกชาติยุโรปแบ่งเทกันเกือบทั้งหมด แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมพม่าถึงมีปัญหาสงครามกลางเมืองกับชนกลุ่มน้อยที่ยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมมาเลเซียและสิงคโปร์ถึงกลายเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีทั้งคนมาลายู คนจีน และคนอินเดียอยู่ร่วมกันอย่างซับซ้อน ทำไมบรูไนถึงรอดพ้นจากการถูกกลืนชาติ และยังคงมีสถาบันสุลต่านที่เข้มแข็ง ทำไมเวียดนามถึงมีประวัติศาสตร์การต่อต้านที่ดุเดือด ในขณะที่ลาวและกัมพูชาดูเหมือนจะถูกแช่แข็งทางประวัติศาสตร์ ทำไมอินโดนีเซียถึงมีความทรงจำที่เจ็บปวดจากการถูกขูดรีดทรัพยากรอย่างหนัก และทำไมฟิลิปปินส์ถึงกลายเป็นชาติที่นับถือคาทอลิกมากที่สุดในเอเชีย และผู้คนก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว คำตอบของคำถามเหล่านี้ซ่อนอยู่ในวิธีการปกครองและข้อกำหนดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของห้ามหาอำนาจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ หนึ่ง สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ นักจัดการผู้ชาญฉลาดและนักแบ่งแยก ดินแดนในอาณัติของอังกฤษคือ พม่า มาลายา หรือมาเลเซีย สิงคโปร์ และบรูไน กลยุทธ์หลักของอังกฤษคือการปกครองโดยอ้อม indirect rule พวกเขาพบว่าการส่งคนมาปกครองเองทั้งหมดนั้นสิ้นเปลืองและสร้างแรงต้าน ดังนั้นในมาลายาอังกฤษจึงคงสถาบันสุลต่านของรัฐต่างๆไว้ให้มีอำนาจปกครองคนมาลายูต่อไป แต่เบื้องหลังอังกฤษจะส่งข้าหลวงชาวอังกฤษไปคอยกำกับดูแลนโยบายสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจและการต่างประเทศ แต่กลยุทธ์ที่ส่งผลกระทบยาวนานที่สุดคือการแบ่งแยกและปกครอง Divide and Rule ในมาเลเซีย อังกฤษต้องการแรงงานมหาศาลเพื่ออุตสาหกรรมเหมืองดีบุกและสวนยางพารา พวกเขาจึงนำเข้าแรงงานชาวจีนและแรงงานชาวอินเดียเข้ามา อังกฤษจงใจแบ่งแยกคนสามกลุ่มออกจากกัน คนมาลายูถูกจำกัดให้อยู่ในภาคเกษตรกรรมและรับราชการระดับล่าง คนจีนถูกผลักดันให้อยู่ในภาคการค้าและเหมืองแร่ในเมือง คนอินเดียถูกส่งไปทำงานในไร่สวนยางพารา การแบ่งแยกนี้ป้องกันไม่ให้คนสามกลุ่มรวมตัวกันต่อต้านอังกฤษ และนี่คือรากฐานของสังคมพหูเชื้อชาติที่ซับซ้อนของมาเลเซียและสิงคโปร์ในปัจจุบัน ส่วนในพม่า อังกฤษใช้วิธีที่เจ็บแสบกว่านั้น หลังจากล้มล้างราชวงศ์คองบองของพม่า อังกฤษปกครองพม่าโดยตรงในฐานะมณฑลหนึ่งของอินเดีย และพวกเขาใช้นโยบายแบ่งแยกอย่างสุดขั้ว อังกฤษดึงชนกลุ่มน้อย เช่น ชาวกะเหรี่ยง ชาวฉาน ชาวคชิน ซึ่งส่วนใหญ่นับถือคริสต์หรือนับถือผี เข้ามารับราชการทหารและตำรวจ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมคนพม่า ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่และนับถือพุทธ นี่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยก สร้างระเบิดเวลาที่นำไปสู่สงครามกลางเมือง และความขัดแย้งทางเชื้อชาติ ที่ยังคงประทุอยู่ในเมียนมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับบรูไนสถานการณ์ต่างออกไปเล็กน้อย บรูไนยอมเข้าเป็นรัฐอารักขา Protectorate ของอังกฤษ เพื่อป้องกันการคุกคามจากเพื่อนบ้าน อังกฤษจะควบคุมการต่างประเทศและกลาโหม แลกกับการคงไว้ซึ่งอำนาจของสุลต่าน และที่สำคัญที่สุด คือการที่อังกฤษได้สิทธิ์ในการเข้าถึงแหล่งน้ำมันมหาศาลที่เพิ่งถูกค้นพบ สอง. ฝรั่งเศส ครูใหญ่ผู้เข้มงวดและนักกลืนชาติ ดินแดนในอาณาคือ สหภาพอินโดจีน French Indochina ซึ่งประกอบด้วย เวียดนาม ลาว และกัมพูชา ถ้าอังกฤษคือผู้จัดการ ฝรั่งเศสก็คือครูใหญ่ที่เชื่อมั่นในภารกิจ Civilize Mission Civilisatrice คือภารกิจที่ต้องนำความเจริญแบบฝรั่งเศสไปมอบให้คนพื้นเมือง นโยบายหลักของฝรั่งเศส คือการกลืนชาติ assimilation และการปกครองโดยตรง direct rule โดยเฉพาะในเวียดนาม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอินโดจีน ในเวียดนาม ฝรั่งเศสล้มล้างอำนาจของจักรพรรดิและขุนนางของถิ่น แบ่งเวียดนามเป็น สาม ส่วน ตังเกีย อันนัม โคชินไชนา และส่งข้าราชการชาวฝรั่งเศสเข้ามาปกครองโดยตรง พวกเขาบังคับใช้ภาษาฝรั่งเศสในระบบราชการและโรงเรียน ใครก็ตามที่อยากมีอนาคตที่ดี ต้องเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมฝรั่งเศส เปลี่ยนผังเมืองไส่ง่อนให้เป็นปารีสแห่งตะวันออก ในทางเศรษฐกิจ ฝรั่งเศสขูดรีดอย่างหนัก บังคับทำไร่ข้าวและสวนยางพาราขนาดใหญ่ และสร้างระบบผูกขาดสินค้าจำเป็น สาม อย่าง คือ เกลือ ฝิ่น และสุรา การกดขี่อย่างหนักหน่วงนี้เอง ที่สร้างความรู้สึกชาตินิยมที่รุนแรงให้แก่ชาวเวียดนาม สร้างนักปฏิวัติอย่างโฮจิมินห์และนำไปสู่การต่อสู้เพื่อเอกราชที่นองเลือดที่สุดในภูมิภาค แต่สำหรับลาวและกัมพูชา ฝรั่งเศสกลับปฏิบัติต่างออกไปครับ สองดินแดนนี้ไม่ได้มีค่าทางเศรษฐกิจในสายตาฝรั่งเศสมากเท่าเวียดนาม แต่ฝรั่งเศสต้องการดินแดนทั้งสองนี้เพื่อเป็นรัฐกันชน Buffer State เพื่อป้องกันอาณานิคมอังกฤษในพม่าและสยาม ในกัมพูชา ฝรั่งเศสใช้นโยบายปกครองคล้ายอังกฤษ พวกเขาคงสถาบันกษัตริย์ไว้ และเป็นผู้เลือกกษัตริย์เอง เพื่อใช้คานอำนาจกับสยามและเวียดนาม ส่วนลาวถูกทอดทิ้งยิ่งกว่า ถูกมองเป็นเพียงดินแดนห่างไกล แหล่งทรัพยากรป่าไม้ และแรงงานราคาถูก โดยแทบไม่มีการพัฒนาใด ๆ เลย ดังนั้นการพัฒนา การศึกษา และการกดขี่ จึงไปกระจุกตัวอยู่ที่เวียดนาม ในขณะที่ลาวและกัมพูชา ถูกแช่แข็งทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไว้ ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสครับ สาม. เนเธอร์แลนด์ หรือฮอลันดา นายทาสผู้มั่งคั่ง ดินแดนในอาณาคือ หมู่เกาะอินเดียตะวันออกของดัตช์หรืออินโดนีเซียในปัจจุบัน การปกครองของเนเธอร์แลนด์ถือได้ว่าเก่าแก่และยาวนานที่สุดในภูมิภาค และอาจจะโหดร้ายที่สุดในแง่เศรษฐกิจ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนเธอร์แลนด์สูญเสียงบประมาณมหาศาลจากสงครามในยุโรป พวกเขาจึงนำระบบที่เรียกว่าระบบเพาะปลูกบังคับ Cultivation System หรือ Cultuurstelsel มาใช้ในเกาะชวา นี่คือข้อกำหนดที่เลวร้ายที่สุด รัฐบาลบังคับให้เกษตรกรชาวชวา ต้องแบ่งที่ดิน หนึ่ง ใน ห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่นาทั้งหมด เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจที่รัฐบาลต้องการ เช่น กาแฟ อ้อย และใบชา หรือหากไม่สะดวกเรื่องที่ดิน เกษตรกรต้องใช้แรงงาน หกสิบหก วันต่อปี ทำงานในไร่นาของรัฐบาล โดยไม่ได้รับค่าจ้าง ผลผลิตที่ได้ทั้งหมดต้องถูกส่งมอบให้รัฐบาลดัตช์ในราคาที่ต่ำเตี้ยติดดิน ผลลัพธ์คือเนเธอร์แลนด์กลายเป็นชาติที่ร่ำรวยมหาศาล แต่สำหรับชาวอินโดนีเซียมันคือหายนะ เกิดภาวะอดอยากล้มตายอย่างรุนแรง เพราะเกษตรกรไม่มีที่ดินเพียงพอที่จะปลูกข้าวเลี้ยงดูครอบครัว แม้ว่าระบบนี้จะเน้นใช้ในเกาะชวา แต่ในเกาะอื่นๆ เช่น สุมาตรา หรือหมู่เกาะเครื่องเทศ โมลุกะ ดัตช์ก็ใช้นโยบายผูกขาดการค้าอย่างรุนแรง ใครแอบค้าขายกับชาติอื่น ก็อาจถูกลงโทษสถานหนัก ดัตช์สร้างเส้นแบ่งทางสังคมที่ชัดเจน คนดัตช์อยู่บนสุด ตามด้วยคนจีนหรืออาหรับที่มักเป็นคนกลางเก็บภาษี และคนพื้นเมืองอินโดนีเซียอยู่ล่างสุด ความทรงจำอันเจ็บปวดนี้ทำให้ชาวอินโดนีเซียมีความรู้สึกต่อต้านเจ้าอาณานิคมอย่างรุนแรง สี่. สเปนและสหรัฐอเมริกา ผู้เปลี่ยนศาสนาและผู้สร้างการศึกษา ชะตากรรมของฟิลิปปินส์นั้นซับซ้อนยิ่งกว่า เพราะพวกเขาตกเป็นเมืองขึ้นถึงสองต่อ เจ้าอาณานิคมที่หนึ่งคือสเปน ซึ่งปกครองอย่างยาวนานมากกว่า สามร้อย ปี เป้าหมายหลักของสเปนไม่ใช่การค้าเครื่องเทศเหมือนฮอลันดา แต่คือการเผยแผ่ศาสนาและเกียรติยศ สเปนส่งบาทหลวงนิกายโรมันคาทอลิกจำนวนมาก เข้าไปฝังตัวในทุกชุมชน เพื่อเปลี่ยนศาสนาคนพื้นเมือง และพวกเขาทำสำเร็จ นี่คือเหตุผลที่ฟิลิปปินส์เป็นชาติคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย บาทหลวงเหล่านี้ไม่ได้มีแค่อำนาจทางศาสนา แต่ยังมีอำนาจทางการเมืองและที่ดินมหาศาล ในทางเศรษฐกิจ สเปนใช้ระบบเอนโคเมียนดา คือการมอบที่ดินผืนใหญ่ พร้อมกับคนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในที่ดินนั้น ให้ไปอยู่ในความดูแลของขุนนางสเปน ซึ่งในทางปฏิบัติก็ไม่ต่างจากการบังคับใช้แรงงานทาส เจ้าอาณานิคมที่สองคือสหรัฐอเมริกา หลังจากสเปนแพ้สงครามสเปนอเมริกัน สหรัฐก็เข้ามายึดฟิลิปปินส์ต่อ สหรัฐเข้ามาในคราบของผู้ปลดปล่อย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเจ้าอาณานิคมเสียเอง แต่อเมริกาใช้นโยบายที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เรียกว่าการกลืนชาติอย่างมีเมตตา แทนที่จะบังคับศาสนา ซึ่งฟิลิปปินส์เป็นคาทอลิกอยู่แล้ว อเมริกาเลือกที่จะสร้างการศึกษา สหรัฐทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสร้างระบบโรงเรียนรัฐบาลทั่วประเทศ และส่งครูชาวอเมริกันกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่าโทมัสไซต์นั่งเรือมาสอนหนังสือ พวกเขาบังคับใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการเรียนการสอนและในวงราชการ เพื่อสร้างชาติฟิลิปปินส์ให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้วัฒนธรรมอเมริกัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนฟิลิปปินส์ในปัจจุบันมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษสูง และมีความผูกพันกับวัฒนธรรมอเมริกันอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าในช่วงแรกของการยึดครอง กองทัพสหรัฐจะปราบปรามขบวนการเรียกร้องเอกราชของฟิลิปปินส์อย่างโหดเหี้ยมก็ตาม คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไม่มีเจ้าอาณานิคมชาติไหนที่ใจดี ทุกชาติล้วนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ โดยใช้วิธีการที่แตกต่างกัน และได้ทิ้งมรดกที่แตกต่างกันไว้ อังกฤษทิ้งมรดกแห่งความแตกแยกทางเชื้อชาติที่ซับซ้อน ฝรั่งเศสทิ้งมรดกแห่งการต่อต้านชาตินิยมที่รุนแรงในเวียดนาม และการพัฒนาที่ถูกแช่แข็งในลาวและกัมพูชา เนเธอร์แลนด์ทิ้งมรดกแห่งความเจ็บปวดจากการขูดรีดทางเศรษฐกิจ และสเปนกับสหรัฐทิ้งมรดกแห่งการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาและภาษาที่ฝังรากลึก ทุกบาดแผลและมรดกเหล่านี้ได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ของประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรามาจนถึงทุกวันนี้ การที่เราย้อนกลับไปมองบาดแผล และเรื่องราวความเจ็บปวดในประวัติศาสตร์เหล่านี้ จุดประสงค์ของเราไม่ใช่เพื่อจะปลุกปั่นความเกลียดชังต่อชาติใดชาติหนึ่งในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้ให้เราจมอยู่กับอดีต หรือเพื่อสร้างกำแพงแห่งความแค้นเคืองต่อกัน แต่เราเรียนรู้เพื่อให้เราตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพที่เรามีในวันนี้ เราเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจว่าเสรีภาพและเอกราชนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย และมันไม่ได้ได้มาโดยง่าย เราเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ให้โศกนาฏกรรม แห่งการขูดรีด การกดขี่ และการสูญเสียอิสรภาพต้องเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก ไม่ว่าที่ใดในโลก และที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายในหน้าประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าบรรพบุรุษจะสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ตั้งแต่แรก หรือจะต้องต่อสู้เพื่อทวงคืนมันกลับมา อย่างในเวียดนาม อินโดนีเซีย พม่า หรือฟิลิปปินส์ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในทุกแผ่นดินของอาเซียนก็คือความเสียสละครับ บรรพบุรุษของทุกชาติได้พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ที่สุดในยุคสมัยของท่านแล้ว พวกท่านได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ การต่อสู้ของพวกท่านไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวในสายตาของยุคสมัยนั้น ล้วนเป็นรากฐานที่ส่งต่อมาถึงอิสรภาพที่เรามีในวันนี้ เราจึงควรเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยความซาบซึ้งในความกล้าหาญของบรรพบุรุษของทุกชาติครับ และทำให้เราในฐานะคนไทย ต้องย้อนกลับมามองประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษเรา ที่พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ไม่ให้ตกไปอยู่ใต้อำนาจของใคร และคุณผู้ชมครับ การรักษาแผ่นดินและเอกราชไว้ได้ในวันนั้น มันไม่ได้หมายถึงแค่การรักษาดินแดน หรืออำนาจอธิปไตยเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการรักษาจิตวิญญาณของความเป็นเราไว้ได้ ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าถ้าประวัติศาสตร์ของเราสะดุดลง ถ้าเราถูกมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งเข้าปกครอง ภาษาที่เราใช้ในวันนี้อาจจะไม่ใช่ภาษาไทย ศาสนาและวิถีความเชื่อของเราอาจจะถูกแทนที่ อาหารที่เรากินอาจจะมีรสชาติที่เปลี่ยนไป และประเพณีที่เราภาคภูมิใจอาจจะสูญหายไปตลอดกาล ในขณะที่เพื่อนบ้านของเราต้องต่อสู้เพื่อทวงคืนอัตลักษณ์ ประเทศไทยกลับมีโอกาสได้สั่งสมและสืบทอดวัฒนธรรมของเราอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เคยถูกตัดขาด ประเพณีอย่างสงกรานต์ ลอยกระทง ศิลปะการไหว้และการต้อนรับที่อ่อนน้อม งานช่างสิบหมู่ที่ประณีตงดงาม สูตรอาหารไทยชาววังที่สืบทอดมาจนถึงสตรีทฟู้ดเลื่องชื่อ ทุกสิ่งเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากปู่ย่าสู่พ่อแม่ จากพ่อแม่มาสู่เราอย่างไม่ขาดสาย นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างเรียกขานกันว่า Soft Power ระดับตำนาน มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อการท่องเที่ยว แต่มันคือสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในวิถีชีวิตและสายเลือดของเรามานับร้อยนับพันปี และนี่คือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่าง มันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ยอมจ่ายเงินข้ามน้ำข้ามทะเลมา ไม่ใช่แค่เพื่อมาเห็นวัดวาอารามที่สวยงาม แต่เพื่อมาสัมผัสกับวัฒนธรรมที่มีชีวิต มาลิ้มรสอาหารที่มีเรื่องราว และมาพบกับรอยยิ้มที่จริงใจ ที่ไม่เคยถูกลบเลือนไปโดยประวัติศาสตร์อันโหดร้าย นี่คือสมบัติล้ำค่าที่เราคนไทยต้องตระหนัก ภาคภูมิใจและช่วยกันส่งเสริม เพราะในโลกที่ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นเหมือนกันหมด ความเป็นไทยที่แท้จริง และไม่เคยถูกทำลายโดยยุคอาณานิคมนี่แหละครับ คือขุมทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด ที่จะดึงดูดผู้คนให้หลงรัก และอยากกลับมาเยือนประเทศไทยครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายนี้หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และทำให้คุณผู้ชมมีความสุข ขอเพียงคนละหนึ่งคอมเมนต์ อะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา หรืออยากให้เราค้นคว้าและถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณในทุกๆการติดตามและรับชม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ